ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับหลวงพ่อครูบาธรรมชัยจังหวัดน่านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ ครับ เบื้องต้นอยากจะทราบว่าที่มาที่ไปหลวงพ่อที่อยู่จังหวัดน่านเนี่ยหลวงพ่อบวชตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ ใครเป็นอาจารย์หลวงพ่อครับ
ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา อาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย
ครับ
ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งอาตมาภาพ ได้อยู่บ้านปังค่าเป็นเด็กน้อย ที่ความทุกข์และยากจน
อืม
มีความลำบากแต่เล็ก
ครับ
ทั้งโยมพ่อและโยมแม่ รถพลิกคว่ำ
อืม
หลายสิบปีแล้ว
อืม
แต่เผอิญอาตมาภาพ ได้เข้า พาโยมพ่อไปรักษาวัดศรีพันต้นน่าน
ครับ
คือหลวงปู่ขัน สุภาจาโลภิกขุ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นพระสายเกจิ ดังของภาคเหนือแห่งเมืองล้านนา
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพ ได้เข้าไปกราบหลวงปู่ แต่เผอิญหลวงปู่เห็นอาตมาเป็นเณรน้อย
ครับ
หรือว่าเป็นผู้ที่ฉลาด
ครับ
ที่จะมีแวว ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ได้
ครับ
หลวงปู่เลยซักถามว่าเณรน้อย มาอยู่กับโยมพ่อเหรอ
ครับ
อยากบวชไหม
อืม
แต่อาตมาภาพก็ตอบว่าใจก็อยากจะบวช
ครับ
แต่ยังเรียนหนังสือไม่จบ
อ๋อยังเรียนหนังสือไม่จบ
แต่ตอนนั้น อยู่ป
ครับ
.4 อยู่เผอิญหลวงปู่บอกว่าเราออกก็ได้ละ
<laughs>
เป็นสามเณรเรียนเอาก็ดี
อ๋อคือหลวงปู่ให้มาเรียนต่อทางธรรม
ทางธรรม
ครับผม
แต่หลวงปู่ถามว่ามีพี่น้องกี่คน
ครับ
7 คน
อ๋อ
ว่าท่านเป็นคนที่เท่าไหร่คนที่ 5หลวงปู่ถามว่าอยากอยู่วัดไหม
ครับ อืม
ก็อยากอยู่
ครับ
แต่การเข้าวัดมาแล้วหลวงปู่บอกว่ามีโอกาสทุกรูปแต่ถ้ามี ความตั้งใจ
ครับ
ก็เป็นพระอริยะได้
อืม
อาตมาบวชพ.ศ.ปี 18
2518 นะครับ
และติดตามหลวงปู่ไป
ครับ
แล้วก็อยู่หลวงปู่ความใกล้ชิด
ครับ
ซึ่งเป็นปรมาจารย์หรือพระคณาจารย์ที่สอนวิชาให้
ครับ
หลวงปู่จะรักที่สุด
ครับ
ซึ่งหลวงปู่นั้น จะนอนอยู่บนเตียง
ครับ
แต่อาตมาภาพจะนอนใต้เตียงหลวงปู่ทุกครั้ง
ครับ อ๋อ
ถึงตีสี่หลวงปู่จะเคาะเตียง
ครับ เคาะยังไงครับหลวงพ่อ
เคาะแบบว่า
อ๋อ
ปลุกให้เราตื่น
ครับ
รู้เวลากำหนด
ครับ
ที่หลวงปู่จะท่อง บทเวทมนต์หรือคาถา
ครับ อ๋อหลวงปู่ท่านเชี่ยวชาญอะไรเป็นหลักครับหลวงพ่อ
หลวงปู่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับประสานกระดูก
การประสานกระดูกด้วยคาถา
คาถาเวทมนต์
แล้วคาถาที่เป็นคาถาจากไหนยังไงครับหลวงพ่อ
คาถากระดูกนั้นหลวงปู่ได้สืบทอด
ครับ
มาจาก อีกองค์หนึ่งคืออาจารย์หลวงปู่คือหลวงปู่สมุวงศ์เป่ง อดีตเจ้าวาดวัดศรีพันต้นน่าน
อ๋อก็คือวัดเดียวกันกับที่หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้ว
หลวงปู่ขันองค์ที่สอง
ครับ
ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของ หลวงปู่สมุวงศ์เป่ง
อืม
หลวงปู่ขันองค์ที่สองอาตมาภาพเป็นเณรน้อยที่หลวงปู่
ครับ ถ่ายทอดวิชาให้
ถ่ายทอดวิชา ให้ศึกษา
อืม
ให้จนได้
ครับ ก็คือเป็นคาถาหรือว่าเป็นวิชาจากทางล้านแบบทางล้านนาใช่ไหมครับ
เป็นตัวขอม
อักษรขอมเลยนะครับ
แห่งเมืองล้านนา
อ๋อครับทีนี้ หลังจากที่ไปรักษาหรือว่าไปโปรดญาติโยมที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ตามหลวงปู่ท่านไปด้วยใช่ไหมครับทุกครั้งเลย
อาตมาติดตามหลวงปู่ไปนั่น ได้ประมาณ19 ปี
อืม
ได้เป็นปี
ครับ
20หลวงปู่มรณภาพพ.ศ. ปี39
2539
แต่ซึ่งอาตมาภาพ
ครับ
ก็ย้ายออกจากวัดศรีพันต้น
อืม
พ.ศ. 2539 เหมือนกัน
อืมคือพอหลวงปู่ท่านมรณภาพแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็เลยย้ายออกจากวัดศรีพันต้น
ก่อนที่จะออกวัดศรีพันต้นนั้น
ครับ
หลวงปู่ต้องบอกว่า สามเณรน้อยเฮ้ย
ครับ
วิชาที่หลวงปู่ให้แต่ละครั้งละครั้งนั้น
ครับ
ให้จดจำ
อืม
เราก็เลยถามว่าหลวงปู่วิชาตอนไหน
ครับ
ตอนเณรน้อยนอนใต้เตียงไม่รู้เหรอ
อืม
นั่นคาถาทุกบททุกบทแล้ว
ครับ
เป็นคาถาลอดช่อง
อืม
ลอดช่องเนี่ยคือลักจือลักจำ
อ๋อ
ก่อนจะออกวัดหลวงปู่
ครับ
ทดสอบแต่ละคำละคำจะชัดเจนไหม
ครับ อ๋อ เรียกว่าหลวงพ่อซึมซับคาถาแล้วก็สรรพวิชาต่างๆจากการที่หลวงปู่ท่านเคาะเตียง แล้วก็ท่องคาถาช่วงตีสี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวัน
หลวงพ่อจำได้ทุกตัวเลย
ทุกตัว
ทุกตัวเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห
ทุกตัวเป็นคาถาล้านนาเป็นคาถา
ครับ
ช่วยดวงพลิกชีวิตให้ลูกศิษย์
อืม
คนจะเจ็บ จะป่วย
ครับ ครับ
จะไข้จะทุกข์จะจน
ครับ
คาถาบทนี้แหละเป็นการชี้ทาง ให้อุบาสกอุบาสิกา
อืม ครับ
จนเดินได้บทนี้
อืม นี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับของ คาถาและก็การสร้างตะกรุดพลิกชีวิตนะครับ
แต่ตะกรุดพลิกชีวิตนั้น
ครับ
ก่อนจะออกจากวัดสี่พันต้น
ครับ
หลวงปู่มีหนังสือใบลานเล่มหนึ่ง
ครับ
ว่าเณร ก่อนจะออกจากวัด
ครับ
ให้ศึกษาให้ได้อย่าให้ใครสบประมาท
อืม ครับ
ด้านนี้
ครับ
อามาเป็นเณรน้อยถามหลวงปู่ว่า คาถาอะไรหลวงปู่
ครับ
คาถาพลิกชีวิต
อืม
ถ้าอายุใกล้จนถึงอายุ50แล้ว
ครับ
ให้ทำตะกรุดพลิกชีวิต
อืม
เพื่อให้อุบาสกอุบาสิกาไปใช้
ครับ
จะเกิดมรรคได้ผลและเจริญรุ่งเรือง
อืม แล้วปัจจัยที่ได้จากการสร้างตะกรุดพลิกชีวิต นี่คือนำมาร่วมในการ ซื้อเครื่องมือแพทย์ด้วยไหมครับ
จริงๆนั้น
ครับ
หลวงปู่ขัน
ครับ
สอนโหราศาสตร์ให้
ครับ เป็นวิชาอะไรครับหลวงพ่อ
ตรวจดวงชะตา
ตรวจดวงชะตา
ใครจะตายหรือจะเป็น
ครับ อืม
ใครจะค้าหรือจะขาย
ครับ
ใครจะทำธุรกิจต่างๆมักลูกศิษย์มักจะขึ้นสำนักสงฆ์ธรรมชัยจังหวัดน่าน
ครับ ครับ
ไปตรวจดวงชะตาว่าจะทำได้ไหม
อืม
แต่เรื่องนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อฉันไม่ว่า
ครับ ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับต้องลองมาสัมผัสเอง
แต่หลวงปู่
ครับ
ก็บอกว่า เอาตัวนี้เถอะลูกเฮ้ยตะกรุดชุบชีวิต ปอกแดง
อืม ครับ
พลิกชีวิตให้เกิด
ครับ อืม นี่คือเป็นที่มาของตะกรุดพลิกชีวิตนะครับ
ตะกรุดโทนธรรมชัย
ต้องเรียกตะกรุดโทนธรรมชัยใช่ไหมครับ
รุ่นพลิกชีวิตใหม่
อ๋อเป็นรุ่นพลิกชีวิตใหม่ด้วยนะครับ แล้ว ปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแค่ไหนครับที่มีตะกรุดไว้ติดตัวครับหลวงพ่อ
ซึ่งอาตมาภาพ ได้ทำตะกรุดอันนี้
ครับ
พ.ศ.
ครับ
เปลี่ยนพ.ศ. 57กับ 58เพิ่งทำขึ้นมา
อืม อันนี้เป็นล็อต
ประมาณ 2-3 เดือนเอง
อ๋อนี่เป็นล็อตหลังสุดนะครับ
ใช่
อ๋อครับ
2-3 เดือนเอง
ครับ เรียกว่าเป็นเหมือนกับ รุ่น Limited Edition ก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม
รุ่นนิมิต เปิดดวงชะตาพ.ศ. ปีแพะรับโชค
อืม ครับ
ทั่วกัน
แสดงว่าคาถาหรือว่า วิชาต่างๆที่ ได้มาจากหลวงปู่ขันเนี่ย ทั้งหมดถูกรวมมาอยู่ในตะกรุดดอกนี้
เป็นตะกรุด เชื่อมกระดูก
ครับ
ให้ติดต่อกัน
ครับ
ให้เจริญก้าวหน้าเปิดทาง
ครับ
ดำเนินชีวิตใหม่คือตะกรุดโทน ธรรมชัยพลิกชีวิตใหม่
พลิกชีวิตใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะได้ตะกรุดโทนธรรมชัยไปบูชาแล้วก็ติดตัวไว้เพื่อพลิกชีวิตโดยเฉพาะคนที่ดวงชงดวงตกในปีนี้นะครับปีชงก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีปีนักษัตริย์ใดบ้างนะครับก็ติดต่อได้มาที่ call center ของทางรายการนะครับเรามีคำแนะนำที่ดีๆที่จะให้คุณผู้ชมได้ บูชาตะกรุดไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์ในการบูชาตะกรุดไปว่าบูชาไปแล้วพลิกชีวิตยังไงดียังไงนะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมมีโอกาสได้นั่งคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเชิงลึกว่าพี่เขามีประสบการณ์ยังไงบ้างหลังจากที่ได้บูชาตะกรุดธรรมชัยของหลวงพ่อครูบาธรรมชัยไปนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ก็กัญชรสค่ะ
พี่กันชรสนะครับ
ชื่อเล่นพี่มาลี
เรียกพี่มาลีนะฮะ
ค่ะ
ครับปัจจุบันทำอาชีพอะไรและอยู่ที่ไหนครับ
วัดธรรมจียา
ครับ
ตอนนี้เปิดร้านทำผมด้วย
อ๋อ
แล้วก็ ตั้งตู้น้ำหยอดเหรียญ
ครับ
แล้วก็เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญรับซักอบรีดเลยอะค่ะ
ครับอ๋อ
รับตากด้วย
ตากด้วยคือครบวงจรเลย
ค่ะบริการตากเสร็จค่ะครบวงจรเลย
ครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหายังไงบ้างก่อนที่จะมารู้จักหลวงพ่อนี่ครับ
มีปัญหามาก
ครับ
ไม่มีคน
อืม
คือมันมีเครื่องแต่ไม่มีคนมาซัก
ครับ
เปิดร้านไม่มีคนมาทำ มันก็เปล่าประโยชน์หมดทุกอย่าง
อืม ครับ
เรานั่งเนี่ยวันวันหนึ่งมันเงียบมากเลยอ่ะ
อืม
ก็มาส่งน้ำให้น้อย
นานหรือยังครับ
ก็โหเดือนกว่าๆเองค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอหลวงพ่อใช่ไหมครับพี่มาเจอหลวงพ่อได้นานแค่ไหนครับตอนนี้
ค่ะ อุ้ยตอนที่เราดวงตกอะตกมาตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ
แต่มาเจอหลวงพ่อได้เดือนเดียวที่ดีขึ้น
อ๋อเพิ่งก็เร็วๆนี้เองใช่ไหมฮะ
ค่ะ เร็วๆนี้เอง
เพิ่งเจอหลวงพ่อได้เดือนเดียวคือนับย้อนไปจากวันที่นั่งคุยกันเนี่ย
ก็มกราเนี่ยค่ะ
มกราปี58นี่นะครับ
ค่ะ ก่อนวันเกิดไม่กี่วันเลยเจอหลวงพ่อ เราเกิดวันที่11
อ๋อ
มกราไง
ครับ
น้อยก็บอกว่าก็พี่มณีก็มากับหนูสิไปหาหลวงพ่อด้วยกัน เราก็ยังคิดเขาชวนหลายครั้งแล้ว แต่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อถือ
ครับ
คือเราไม่ค่อยยึดติดในเรื่องนี้
คือมองแบบเฉยๆ
ค่ะ เรายึดติดแต่ว่าพระที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีแค่พ่อกับแม่
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่พระที่ไหนหรอก เพราะว่าเวลาไปไหว้พระที่วัดใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่เห็นพระให้ตังค์เลย
อืม
แต่บอกแม่แม่ก็ให้เงิน บอกพ่อพ่อก็ให้เงินใช่ไหม
<chuckles> ครับ
เราก็เลยไม่ค่อยเชื่ออะไร บูชา เปิดร้านเราก็จะจุดธูปบูชาพ่อกับแม่ลูกๆก็จะบอกแม่
อ๋อ ครับ
ตากับยายยังไม่ตายเลยนะ บอกไม่ใช่เนี่ย พระองค์แรก
<chuckles>
เราก็จะพูดแบบนี้
อ๋อ ครับ
ขนาดแขวนน่ะ
ครับ
เรายังแขวนแม่กับพ่อเลย คิดง่าย
อ๋อ
ๆ แค่นี้
ครับ
เราก็เลยยึดติดแค่นี้
อืม
เสร็จ
เป็นพระอรหันต์ในบ้าน
ใช่
ครับแล้วทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตพี่เนี่ย
เรามีความนั่น
มันรุนแรงหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยรุนแรงเหมือนจะฆ่าตัวตายอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
ก็ชวนพ่อกินกะโหลกไฟเลยอ่ะ
อืม
คือเจ้าหนี้มาทวงเงิน
ครับ
ตัวเราเองทำอะไรก็ล้มหมด
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรมันไม่ดีสักอย่างหนึ่ง
คือ
ไปช่วยเพื่อนขายปุ๋ยโอ้โหสารพัด
ไม่ประสบความสำเร็จเลย แล้วเงินทองอะไร
มันเก็บไม่ได้มันเหมือนกับเราก่อกองทรายใช่ไหม
ไม่อยู่เลย ครับ
แต่อยู่ๆพอโดนน้ำทะเลพูดมันหายไปหมดแล้วเนี่ยเงินน่ะมันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
แต่เป็นคนหาเงินเก่งคือเราไม่เกี่ยงงาน
ครับ
เราทำทุกอย่างได้หมด
อืม
แล้วเราก็ทำเราเลี้ยงลูกมาเนี่ยเราทำของเราเองหมด
ครับ
ลูก3 คนนะคิดดู
ครับ
ปั้นลูกมาอย่างกะโอ้ย เลี้ยงผู้หญิงด้วยคุณคิดอย่างเงี้ยอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
ครับ
มันลำบากขนาดไหนอ่ะ
อืม
พึ่งไม่เคยพึ่งใครพึ่งตัวเองมาตลอด
ครับ
พอมาเป็นแบบนี้เราก็แบบเราท้อเราสู้มาจนท้อจนแบบจะ50จะ55แล้วน่ะ
ครับ
ปีหลังสงกรานต์นี้เราก็55แล้ว
ครับ
มันยังไม่ประสบผลสำเร็จอะคุณท้อไหมล่ะ
อืม
ท้อบอกพ่อ
ช่วงที่ท้อนี้ พี่คิดอะไรอยู่
คิดอยากตายอย่างเดียวอะ พ่อกินยากระโหลกไว้กันเถอะคือจะทิ้งพ่อไว้ก็จะไม่มีใครดูแลพ่อต่อเลย
ครับ ครับ
เพราะ
แล้วพ่อให้กำลังใจอะไรไหมครับ
พ่อก็บอกว่า ถ้ามึงฆ่าตัวตายนะมึงรู้ไหมนะมันบาปแค่ไหนอะมึงต้องไปใช้เวรใช้กรรมวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม ครับ
ก็บอกว่าหนูเหนื่อยแล้วพ่อหนูอยากนอนหลับแล้วไม่ต้องตื่นขึ้นมาแบบ มาดูอะไรให้เห็นแบบมันเหนื่อยอะ
ครับ
มันทุกอย่างอะมันรุมเร้าเข้ามาน่ะ
เคยลำบากสุดๆนี่เป็นยังไงครับพี่
ไม่มีเงินติดตัวเลยมีเงินอยู่20 บาท
มีเงินอยู่ 20 บาท
ลำบากสุด เดินตั้งแต่
ทั้งบ้านเนี่ยนะครับ
ไม่มีเพราะว่าตอนลูกเกิดเนี่ยแฟนเราไปอยู่กับคนใหม่ใช่ไหมลูกคนเล็กได้15
ครับ
วันเองอะ
ครับ
เราหอบลูกไปหาเขาเอาลูกเอาให้เขากลับมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้แล้วถ้า
อืม
แล้ว คนอื่นจะพูดยังไงอะ
อืม
แต่เราโชคดีที่มีเพื่อนดีหมด
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าอย่าไปยึดติดเลยเกิดก็เกิดคนเดียว
อืม
ก็ชวนไปวัด ไปทำบุญไปถือศีล
ครับ
เราก็เลยได้ยึดติดอยู่กับวัดตลอด
อืม
ถือศีล3 เดือนตลอด
แล้ว วันที่มาหาหลวงพ่อเนี่ยได้ตะกรุดกลับไปไหมครับ
ได้ค่ะนี่
โชว์นิดหนึ่ง
แต่เป็นคนที่แบบ ไม่ห้อย
อืม
ชอบเอาใส่กระเป๋ามีความรู้สึกว่า
แต่ก็ติดตัวตลอด
จะได้ค่ะจะได้เรียกเงินเรา
อ๋อ
มันคือเราจะบอกตลอดเลยขอให้ดูดเงินดูดทองเข้ามานะ
ครับ
เราจะบอกงี้ตลอดไง
อืมคืออธิษฐาน
ก็ จะเดินทางไปไหนก็จะได้กำไรตลอดไม่เคยขาดทุนน่ะ
ครับ อ๋อ
อย่างคนมาทำผมใช่ไหมเขาก็จะบอกให้ทิปด้วยกันแล้วกัน
ครับ อืม
จริงๆแล้วบ้านนอกอะคุณ
<chuckles>
จะมาเอาทิปอะไรกัน ใช่ไหมเขาก็หากินฝืดเคืองแต่เขามีน้ำใจให้เราอย่างเช่นเราสระซอยเซต120ใช่ไหมเขาก็ให้200
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อโอ้โฮทิป80เนี่ยนะ
<laughs> เมื่อกี้นี้เขามาสอยเขาก็บอกว่า พี่มารีมารับด้วยจะตัดผม เราก็รับหลานอยู่แล้วเราก็แวะรับใช่ไหมเขาบอกโอ้ยดีจริงๆเลยพอตัดเสร็จก็บอกถูกใจมากเลยต้องผูกขาดเลยอย่างเงี้ย เรายังนึกในใจอะไรก่อนหน้านี้เราตัดผมไปก็ไม่มีใครสนใจว่าจะผูกขาดเราตอนนี้มาผูกขาดอีก
<chuckles>
บอกว่าตอนนี้จะเรียกตลอดแล้วเขาก็บอกต่อๆกันไปจากมีคนเดียวก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้มันเหมือนเป็นเครือข่าย
เขาไปบอกกันเอง
อ๋อครับสำคัญคือตะกรุดนี่ติดตัวตลอด
ค่ะ คือ เรามีความเชื่อว่า มันดี
ครับ
คือดีสำหรับตัวเรานะมันก็เป็นความเชื่ออีกเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเราดีเนี่ย
ใช่
เราดีรอบด้านเพื่อนฝูงเพราะว่าสังเกตที่เรามีติดตัวแล้วเราเวลาเราจะออกจากบ้านหรือเราจะเปิดร้านเราก็ไม่เคยต้องทำอย่างแต่ก่อนนะแต่เราก็ใส่บาตรตามปกตินี่แหละ
ก็ยังคงปฏิบัติตัวปฏิบัติธรรมอยู่
ค่ะ
ยังสวดมนต์ไหว้พระ
เอาเหมือนเดิม
ทำความดีอยู่
ก็ต้องสวดมนต์ทุกวันหลานเราพอบอกจะมานี่ต้องใส่ชุดขาวเลย
จะเรียกว่าพลิกชีวิตได้ไหมครับ
พลิกได้ค่ะเพราะว่าพ่อเราก็สดชื่นขึ้น จากพ่อเราที่แบบหน้าดำแอบร้องไห้ก็เลิก ก็ยังบอกพ่อเราหากินได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะเมื่อกี้ยังเมื่อกลางวันยังนั่งปรับทุกข์กับพ่อเลย
ครับ
พ่อยังบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยพ่อก็บอกสงสัยหลวงพ่อมีพรายกระซิบ
ครับนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะครับของลูกศิษย์ที่มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อครูบาธรรมชัยแล้วก็บูชาตะกรุดธรรมชัยกลับไป แล้วก็ทำให้ที่สำคัญคือพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ
ต้องไปดูที่บ้านเพราะว่าโอ้โหมันเงียบตอนนั้นเงียบแต่ถ้าคุณเห็นคุณก็จะบอกว่ามันจะมีคนได้ยังไง
<chuckles> ๆครับวันเทปหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวผมไปเยี่ยมคุณพี่ถึงบ้านแน่นอน
จริง ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ในการบูชาตะกรุด
ธรรมชัย
ตะกรุดธรรมชัย นะฮะคุณพี่อะไรครับ
ซุปเปอร์น้อยครับ
ซุปเปอร์น้อยนะครับ
ครับผม
ครับ อยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงว่า ชื่ออะไรทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับผมซุปเปอร์น้อยเป็นผู้จัดการตลกบิลลี่เพียรรักษ์
ครับ
รับจัดงานดนตรีอีเวนต์ทุกๆงานแล้วก็รับทำโต๊ะจีน
โต๊ะจีนด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่พี่จะมาเจอหลวงพ่อนี่มีประสบการณ์ ปัญหาในชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็คืองานไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเข้ามาหลังจากที่มาพบหลวงพ่อก็เข้ามา หาหลวงพ่อบ่อยๆ
ครับ
พักนี้งานเข้าเยอะครับ
ก่อนที่จะมาเจอหลวงพ่อนี่คือตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ท่านมาอยู่ได้ประมาณสัก2 เดือน
2 เดือน
อยู่ที่นี่ประมาณ
ก็คือเร็วๆนี่เองใช่ไหมฮะ
ครับเร็วๆนี้ก่อนที่ท่านจะมาอยู่
ครับนั่นหมายความว่าพี่ประสบปัญหาในเรื่องของการงานมาตลอด
มีปัญหาตลอดเลยครับ
ครับแล้วทีนี้พอมาเจอท่านเนี่ยท่านแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
ท่านก็ให้บูชากระจุดไป
แล้วพอได้ตะกรุดไปบูชาเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบ้างครับ
เปลี่ยนมากครับ
ยังไงครับพี่
แม้กระทั่งทาง ภรรยา
ครับ
ต่างประเทศเขาติดต่อมาให้ไปทำกับอาหารประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
คงจะเดินทางวันที่15นี่แหละ
15ที่จะถึงนี้นะฮะ
เขาลง ครับเขาลงมารับแล้ว
มารับถึงที่เลย
เขามาแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้เขามารออยู่แล้ว
แล้วโอ้ผมพูดแล้วขนลุก
แล้วภรรยาก็มาหาหลวงพ่อ
ครับ
จะได้ไปไหมหลวงพ่อก็บอก
อืม
ไป
ครับ
ได้ไปได้ไปโต๊ะจีนก็เข้าเดือนหนึ่งประมาณ3 งาน 4 งาน
โอ้โห
งานนึงก็50 โต๊ะ
50โต๊ะนะฮะ
50 โต๊ะก็กำไรประมาณ 30,000 30,000 ขึ้นครับ
30,000 ต่องานนะฮะ
ต่องานครับ
เดือนหนึ่ง 3-4 งาน
ครับ3-4 งานแล้วเดือนเฉพาะเดือนนี้3 งานแล้ว
3 งานนะครับ
เดือนที่15ที่ 10
กำไรประมาณ 30,000
ต่องานครับ
ต่องานนะฮะ
ครับผม
คูณ3ก็ 90,000
ครับ
เกือบแสนเลย จากที่ไม่ค่อยมีงาน
ใช่ครับแล้วก็มีดน
อันนี้เฉพาะโต๊ะจีนนะคุณผู้ชม
ก็โต๊ะจีนครับ
และตลกล่ะครับ
ตลกก็รับงานละ 20,000
20,000
20,000 เรา
เดือนหนึ่งมีงานเยอะแค่ไหนครับ
ก็ประมาณไม่เกิน10 งาน
ไม่เกิน10 งาน
ไม่เกิน10 งาน
10 คูณ 20,000 นี่มัน 200,000 นะครับพี่
ครับแล้วก็ดนตรีอีก
ดนตรีอีกนะครับคุณผู้ชม
ดนตรี
200,000 กับโต๊ะจีนเนี่ย เท่าไหร่นะฮะ
คือ
แสนกว่าบาทเกือบแสนนะฮะ
ครับ แล้วด้านดนตรีก็ถ้ามีโต๊ะจีนก็ต้องมีดนตรีออกพร้อมกับโต๊ะจีนนะ
อ๋อมันเป็นคู่กันใช่ไหมครับ
คู่กันครับ
โอ้โห
คือตลกก็มาจอยในการกับ โต๊ะจีนด้วย
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าเราทำความชั่วหรือทำเรื่องไม่ดีไว้มากมายเนี่ยหวังว่าจะมาพึ่งตะกรุดอย่างเดียว และจะพลิกเนี่ย มันก็ยากนะครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตัวด้วย
ครับ
คุณพี่เข้าวัดสวดมนต์บ้างไหมครับ
ประจำครับ
ประจำเลย
แล้วก็อุทิศตนว่าจะมารับใช้หลวงพ่อ
ครับ
บ่อยๆถ้าว่างจากงานที่ไม่มีงาน
ครับ
จะเข้ามารับใช้หลวงพ่อจะไปไหนมาไหน
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับทำความดีด้วยเสริมกับวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับผู้ชมเป็นประสบการณ์ตรงจากลูกศิษย์ที่ได้บูชาตะกรุดธรรมชัย
ครับผม
นะครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายรายการของวันนี้นะครับเราได้คุยกับหลวงพ่อไปแล้วในเรื่องของประวัติความเป็นมาของท่านแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนสรรพวิชาให้ท่านมาแล้วก็ได้คุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์โดยตรงในการบูชาตะกรุดไป ผมจะมาเจาะลึกในช่วงสุดท้ายว่าตะกรุดธรรมชัยนี้นะครับมีมวลสารอะไรบ้างใครเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็มีคณาจารย์กี่ท่านที่ร่วมปลุกเสกด้วยกันนะครับ หลวงพ่อครับตะกรุดนี้คือปลุกเสกทั้งหมดกี่คณาจารย์ครับ
คำว่าตะกรุดโทน
ครับ
ธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิตใหม่
ครับ
แต่ เป็นการสะสมมวลสาร
ครับ
แต่พ.ศ.ปี
ครับ
43
โอ้โหสะสมมาตั้งปี 2543 นะครับ
คือการสะสมมวลสารเป็น
ครับ
ผ้าไตรจีวร
อ๋อ เป็นผ้าไตรจีวรที่เราถวายพระทั่วๆไปนี่นะครับ
เจริญพร
อ๋อ
เพราะอาตมาภาพไปปลุกเสก
ครับ
องค์แรก
ครับ
คือหลวงปู่คณาจารย์ที่อยู่พม่า
อ๋อ
หรือถ้าคุยกับภาษาพระว่าสังฆราช
ครับ สังฆราช
ของพม่า
ของพม่าเลยนะครับ โอ้โห แล้วถัดมาที่สำคัญสำคัญนี่มีใครบ้างครับ
และองค์ที่สอง
ครับ
ปลูกเสกต่อมา
ครับ
คือหลวงพ่อสุภา จากภูเก็ต
อ๋อ หลวงพ่อสุภานี่เคยได้ยินชื่อ
อำเภอฉลอง
ครับ
อายุ100 กว่าปี
ครับอ๋อ
แล้วก็ปลูกเสกต่อมามวลสาร
ครับ
หลวงพ่ออุตตมะ
หลวงพ่ออุตตมะ
พ.ศ. ปี 47
อ๋อซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะมีหลวงปู่ก้าน
ครับ
วัดห้วยใหญ่
อืม
ชลบุรี
ครับ อืมแล้วที่เด่นๆนี่ขออีกสักสองสามชื่อครับหลวงพ่อ
หลวงปู่ขัน
หลวงปู่ขันคือ
ขันแปลว่าขันธะแปลว่าห้า
ครับ อืมคืออาจารย์ของหลวงพ่อเอง
เป็นหลวงปู่ที่สอนวิชาให้
ครับ
ที่เสกผ้าจีวรทำมวลสาร
อ๋อ ครับ
ตะกรุดพลิกชีวิตใหม่
อืม
ให้ลูกศิษย์บูชา
ครับ
หรือติดตามหรือติดตัว
ครับ
บูชาไปให้เจริญรุ่งเรือง
อืม ตะกรุดนี่คือทำจากแผ่นทองเหลืองหรือว่าทองแดงครับ
เป็นแผ่นทองเหลือง
อืมทองเหลืองนะครับ
แล้วก็ครอบด้วยจีวร
ครับ คือจีวรที่หลวงพ่อนำไปให้คณาจารย์ท่านปลุกเสกทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
ทั้งหมดกี่รูปครับหลวงพ่อ
ทั้งหมด227รูป
227 รูปก็คือเท่ากับจำนวนศีลที่พระภิกษุถืออยู่นั่นเองใช่ไหมครับ
เจริญพร
โอ้โห คุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าพระเกจิจำนวน 227 รูป ร่วมกันปลุกเสกอาจจะต่างกับต่างวาระกันคนละเวลาใช่ไหมครับแต่ทั้งหมด
เจริญพร
227 ท่าน ไม่ธรรมดานะครับ และที่สำคัญคือ หลวงพ่ออะไรบ้างครับที่ มีชื่อเสียงที่ช่วยปลุกเสกครับ
หลวงปู่บุญมี
ครับ
ที่จังหวัดพะเยา
อืม
หลวงปู่อินตะรังสี
อ๋อ
ที่เชียงใหม่วัดกุเต้า หลวงพ่อครูบาทองสุข
อืม
ที่เชียงใหม่ก็มีหลวงพ่อครูบา บุญชุ่ม
อ๋อครูบาบุญชุ่มด้วยนะครับคุณผู้ชม
ที่พม่า
อ๋อครับ
หลวงปู่ ครูบาเทียง
อืม
วัดศรีสองเมืองแก่นเชียงใหม่
ครับ ครูบาเทืองใช่ไหมครับ เห็น ในเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตนะครับมีหลวงพ่อเสือดำด้วย
ก็มีหลวงพ่อเสือดำปลุกเสกมวลสาร
อืม
กับ คุณโยม
ครับ
เสือมเหสวน
อ๋อที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไป
แล้วก็เสียใบแต่ที่ขาดไม่ได้
ใช่ไหมครับ ครับ
ศิษย์เอกหลวงปู่ทบ
ศิษย์เอกหลวงปู่ทบใครครับ
หลวงปู่คุยวัดทรัพย์ตะเคียน
อ๋อ
เพชรบูรณ์
หลวงปู่คุยวัดทรัพย์ตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สรุปได้ว่าคุณผู้ชมที่สนใจจะเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย รุ่นพิเศษรุ่นนี้เลยนะครับจัดทำขึ้นใหม่ล่าสุดนี่นะครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศก็ตามนะครับถ้าอยู่ทาง ภาคเหนือนะครับก็สามารถบูชาได้ที่
สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย
ครับสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย
อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนั่นเองนะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาสอบถามที่รายการเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ